โอ้ ลัดเลาะทางมาจากไอ้ภูทับเบิก เรามาเจอจุดชมวิวกลางภูเขา เฮ้ย มาคุณอดิเทพ คุณอดิเทพ นี่มาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ทางนี้ปะ โอ้โหดูห้องน้ำเขาสิ สุดยอดไหม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
<laughs> ลัดมาฟุกๆเห็นวิวสวยเนาะ
เออ
โอ้ นี่ โอ้ยังอากาศเย็นอยู่เลยนี่ดูดิ ไปลงไปตรงนั่นนั่นนั่น ลงได้ มา ระวังเด้อ โอ้ยคือหอดพี่เข่งนั่นนี่ โอ้ โห อย่ายกมือ ฮิว โอ้โห สวยมาก คุณนะฟังเถอะ คุณนะพ่อคุณนะ
เขาเนาะ
คุณนะคุณนะคุณนะ
พัดเลยเนาะ
โอ้โหดูดิ ว้าว
หายใจเข่งหมดเลยเจ๊เข่งเนาะ หายใจเข่ง
โอ้โห เราลัดมาฟุกเลยนะนี่เนาะ
เออ
ลัดไปทางอะไร
แต่ก่อนมั้ง
วังสะพุงเนาะ ลัดจากภูทับเบิกมา ทางลัดไปวังสะพุงมาเจอจุดชมวิวที่สวย โอ้โหบรรยากาศดีมาก ฮิว อ้าวคุณอดิเทพไม่ต้องปิดจมูกไม่มีใครเอาโควิดมาให้คุณหรอก
อืม